สวัสดีครับ วันนี้ว่างอีกแล้วนะครับทำพักครึ้มฝนก็ อัดปุ๋ยนะครับผมอันนี้ข้าวโพด อายุเกือบ70 วันแล้วนะครับผสมเต็มดีแล้วนะครับ ฝักก็ กำไม่รอบแล้วนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ เบื้องนี้นะครับพาดูพาชมกันครับอย่างนี้ต้นนี้ออก2ฝักนะครับ แล้วก็มีแอ้โผล่มา เรามาดูนะครับว่าฝัก2มีเม็ดหรือเปล่านะครับ แกะให้ดูเลยนะครับ ฝัก2ก็มีเม็ดนะครับ ถ้ามีไหมมันก็มีเม็ดนะครับข้าวโพด แต่ว่ามันจะ ไม่เต็มฝัก อาจจะข้างบนอาจจะเม็ดไม่ติดประมาณนี้ครับ มี2ฝักนะครับ ตรงนี้ ปุ๋ยดีน้ำดีนะครับเป็นหัวสาย อันนี้ก็1ฝัก2ฝักนะครับ1ฝัก2ฝักนะครับ ลำต้นก็ ยังเขียวดีอยู่นะครับ ไปดูนะครับดูระบบรากค้ำยันนะครับผม อันนี้รากค้ำยันเป็น2ชั้นนะครับ1ชั้นจะอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็อยู่ข้างบนอีกชั้นหนึ่งเป็น2ชั้นนะครับ ระบบรากดีมากครับผม รากดีมีชัยไปกว่าครึ่งครับเพราะว่ามันดูดกินอาหารได้ดีนะ แล้วเวลาหน้าฝนเนี่ยมันจะ สำคัญก็เวลากลัวมันล้มอะครับ พาลุยดูข้างในสักหน่อยนะครับช่วงนี้ถ้าเดินเข้าไปนี่ต้องดู ต้องหาอะไรคลุมหน้าปิดจมูกให้ดีด้วยนะครับเพราะว่า ไหมข้าวโพดคันนะครับ เป็นละอองเกสรนะครับผมอันนี้ก็ เป็นแปซิฟิกนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาให้เขานะครับ ปุ๋ยก็ผมจะรองพื้นด้วย1688ครับผม ปลูกเสร็จปั๊บเราก็ฉีดยาคุมก่อนนะครับ แล้วก็รองพื้นเราจะใช้รถไถรองนะครับผมรองพื้นด้วย1688นะครับ ระบบฝักก็จะเป็นประมาณนี้ ไหนๆก็มุดละผมพาไปดูข้างในนะครับ ว่าฝักจะเสมอกันเหมือนข้างนอกไหมครับ มุดให้ดูเลยนะครับ ก็พอๆกันนะครับ อันนี้เป็นข้าวโพดเก่านะครับ ที่ว่าเห็นต้นเล็กๆนี่ไม่ใช่นะครับเป็นข้าวโพดเก่านะครับ ข้าวโพดที่ เราเกี่ยวไปชุดที่แล้วแล้วมันยังเม็ดมันหลงเหลืออยู่นะครับ ถอนทิ้งได้เลยครับผมเนี่ย มันจะไม่ติดฝักนะครับ เป็นข้าวโพดเก่านะครับถอนทิ้งไปเลย ไม่มีผลนะครับ ข้างในก็แปลงก็ มีที่ว่า ใบล่างเหี่ยวบ้างนะครับ ช่วงนี้ข้าวโพดมันจะดูดสารอาหารจาก ใบนะครับ เพื่อไปเลี้ยงลูกมันนะครับ ที่ว่ามันติดผสมเกสรติดแล้วเนาะมันก็จะดูดสารอาหารจากใบ ไปเลี้ยงลำต้นนะครับ ไปเลี้ยง เม็ดมันนะครับทำให้เม็ดมัน ติดดีนะครับที่ใบล่างที่มันเหี่ยวนี่คือมันไม่มีประโยชน์แล้วครับ สารอาหารมันหมดแล้ว ถ้าเป็นเชื้อรามันจะอีกอาการหนึ่งนะครับเนี่ย ถ้าต้นมันไม่เขียวไม่สดนะเห็นไหม เนี่ยใบล่างมันก็จะเหี่ยว นี่พามาดูข้างในเลยนะครับ ใบล่างมันก็จะเหี่ยว เพราะว่ามันดูดสารอาหารไปนะครับ ไม่ใช่เชื้อรานะครับ นี่ถ้าเกิดให้ปุ๋ยได้ก็ให้ครับ เป็น 4600 นะครับ ของยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผม ผมไม่เน้นยี่ห้อนะครับ แต่ผมก็จะใช้อยู่อย่างเดียวนะครับ พามุดดูข้างในนะครับ พาดูแถวริมบ้างนะครับ ประมาณนี้เนาะ ส่วนระบบสายน้ำหยดนะครับ ผมคำนวณแล้วตกอยู่ประมาณ 1 ม้วน 1 ไร่ใช้อยู่ประมาณม้วนครึ่งนะครับ ซื้อมาไว้ประมาณม้วนครึ่งสำหรับคนที่ลงทุนใหม่ๆนะครับ ถ้าเป็น มีบ่ออยู่แล้วนะครับ ไร่หนึ่งจะตกประมาณ 4,000 นะครับ รวมบางท่อบางอะไรด้วยนะครับ คำนวณเอาประมาณไร่ละ 3,000 กว่าถึง 4,000 นะครับ รวมสายน้ำหยดด้วยนะครับ อันนี้ฝักที่สมบูรณ์ดีเห็นไหม จะใหญ่มาก แต่ถ้ามันสมบูรณ์เกินเนี่ยปุ๋ยมันเกินเห็นไหมฮะมันจะมีแอ้ออก อันนี้ไม่มีผลนะครับ หักไปจิ้มน้ำพริกได้ เนี่ยต้นที่มันสมบูรณ์เกินนะครับ ฝัก แล้วมันก็จะมีแอ้ออก นี่คือสมบูรณ์เกินนะครับ แต่ว่าฝักสองที่อยู่เงี้ย ถ้าไหมมันโผล่มันมีเม็ดนะครับ พาชมไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรอยากจะถามผม ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่าบางอย่าง ผมก็ได้ทดสอบทดลองมาแล้วบ้างนะครับ บางอย่างถ้ารู้ก็จะตอบแบบที่รู้เนาะที่เท่าที่ผมเคยลองมานะครับ นี่ปลูกแบบชิดเลยนะครับ ข้างในถี่มากครับ ถี่จริงครับผมข้างใน ถี่แต่ฝักก็ดีอยู่นะครับ ฝักดีอยู่นะครับ อันนี้เป็นข้าวโพด อันนี้ถอนได้นะครับ หญ้าผมก็เอาไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นข้างนอกแปลงนี้ก็จะมีหญ้าอยู่บ้าง อันนี้ฝั่งนี้จะโดนตะวันนะครับ ตะวันจะขึ้นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ดินฝั่งนี้ก็เลยแห้งก่อนเพื่อนนะครับ เวลาเราให้น้ำไปเนาะ ช่วงนี้ข้าวโพด อย่าขาดน้ำนะครับ ถ้าขาดน้ำช่วงนี้ เม็ดมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผม ถ้าขาดน้ำตอนอายุ 45 วันถึง 50 วันนี่เป็นช่วงที่มันกำลังผสมเกสรนะครับ มันข้าวโพดมันจะฟันหลอนะครับ ถ้าขาดน้ำช่วงนั้น ช่วงนี้เราก็ดูแลไม่ยากหรอกครับ เป็น ก็ให้น้ำให้ปุ๋ยไป นิดๆหน่อยๆถ้าเป็นระบบสายน้ำหยดนะครับผมก็จะให้ทางสายเหมือนเดิมนะครับสังเกตว่าผมไม่ทิ้งปุ๋ยนะครับ ผมจะให้แบบให้ทีละน้อยแต่ว่าผมให้บ่อยนะครับถ้าเกิด น้ำแห้งปั๊บผมก็ให้ปุ๋ยไปด้วยอย่างเงี้ย ต่อหนึ่งล็อกล็อกหนึ่งผมก็ตัดอยู่ประมาณ2ไร่ครับ ในกว่าถึง2ไร่ครับล็อกหนึ่งก็จะให้ปุ๋ยไปอยู่ประมาณ2กิโลมั่ง3กิโลมั่งต่อน้ำ200ลิตรก็ใส่ไปกับสายน้ำหยดไปเลย อันนี้ถังนี้ก็จะดูดอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับมันก็จะผสมไปกับระบบน้ำเลยนะครับ ง่ายๆครับผมเราไม่ต้องทำเกษตรเราอย่าไปทำให้มันยากทำให้มันง่ายเข้าไป โซนก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ปีนดูระบบ ดอกมันหน่อยนะครับ พาดูข้างบนนะครับ เสมอกันดีนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม นี่ก็มาคุยกันไปเรื่อยเปื่อยแล้วครับไม่มี อะไรทำวันนี้ก็มาให้น้ำให้ปุ๋ยกันไปนะครับ เขียวดีนะครับผม ใบเขียวปีเลยครับสังเกตว่าคลิปก่อนนะครับที่ว่าผมเพิ่งให้ปุ๋ยไปนะครับนี่ปุ๋ยทำงานแล้วนะครับ เขียวเข้มมากเลยครับ นี่ช่วงนี้มันขาดไนโตรเจนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะไปเลี้ยง ระบบรากระบบลำต้นแล้วก็ไปเลี้ยงลูกมันนะครับ แกะดูผสมดูเลย ผสมเต็มดีนะครับ ตอนนี้ไม่ห่วงครับผมเรื่องข้าวโพด ห่วงแต่เรื่องราคาอย่างเดียวตอนนี้ ราคาเป็นอะไรที่เรากำหนดไม่ได้นะขึ้นขึ้นลงลง บางทีลง ลงเยอะขึ้นน้อย ข้าวโพดหน้านี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่มีโรคนะครับ ทำยังไง มันถึงจะมีกำไรนะครับ เราต้องดูแลนะครับเอาใจใส่ถ้าเราไม่เอาใจใส่มันเรา ไม่มีทางได้หรอกครับที่ว่ามันจะได้ผลผลิตอย่างคนอื่นเขา ไร่นี้ผมก็หวังไว้แค่ตัน7ขออย่าให้หลุดตัน7พอแล้ว ซึ่งน่าจะได้นะครับดูแล้ว ฝักก็โอเคนะ ฝักใหญ่ เดี๋ยวไปดู ปลายสายมันบ้างนะครับ ว่าปลายสายมันจะเป็นยังไงเนาะ หาดูปลายสายนะครับ ชุดหน้าผมว่าจะลองพื้นด้วยขี้ไก่ดูนะครับ ลองเป็นขี้ไก่อัดเม็ดหวานเอานะครับแล้วก็ลองพื้นปุ๋ยเรายังไม่ทิ้งนะครับหวานขี้ไก่เสริมไปอีกหน่อย เนี่ยถ้าระบบน้ำหยดปลายสายจะเป็นอย่างนี้แหละครับประมาณ เมตรกว่าๆของสายนะครับ เพราะว่าระบบน้ำมันมาไม่ถึงครับ อันนี้ที่เหี่ยวนี่ไม่ใช่อะไรนะครับร่องนี้ผมไม่ได้ให้น้ำนะครับ ผมจะลองดูว่าเราปลูกแบบไม่สนใจเลยเนี่ยไม่ให้น้ำมันเลยเนี่ย ไม่ให้น้ำให้ปุ๋ยมันเลยเนี่ยมันจะได้ผลผลิตไหมเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ อันนี้ร่องนี้ไม่ผมจะเว้นไว้ร่องหนึ่งครับเฉพาะร่องนี้นะครับที่ว่าผม ไม่ให้น้ำให้ปุ๋ยไม่สนใจมันเลยนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเราปลูกข้าวโพดแบบไม่สนใจนะฮะ ฝักก็จะอยู่แค่นี้ นี่คืองานทดลองผมนะครับ ผมลองให้ดูแล้วครับว่าเป็นยังไงไม่ต้องลองตามผมนะครับ นี่คือ อาจจะไปแอบกินน้ำล็อกข้างๆนะครับดูแล้ว เนี่ยก็จะได้แค่นี้แหละครับถ้าต้นไม่ใหญ่ฝักมันก็ไม่โตนะครับ ก็เหมือนคนแหละครับถ้าคนตัวเล็กคลอดลูกตัวใหญ่ไม่ได้หรอก ก็จะเป็นอย่างนี้ แม้กระทั่งดอกยังเหี่ยวเลยนะ ไม่ดีนะอย่างนี้มันมี2อย่างนะครับปัจจัยอย่างหนึ่งคือ ลำต้นไม่แข็งแรงนะครับทำให้เป็นเชื้อราได้นะครับ อันนี้ต้นนี้เราจะถอนทิ้งนะครับเราจะไม่ให้มัน เผื่อเป็นโรคเป็นอะไรมันจะได้ไม่ต้องไปติดต้นอื่นนะครับ เนี่ย มาเปรียบเทียบกันนะครับร่องนี้นะครับที่ว่า ไม่ได้ใส่ใจเลยนะครับไม่ได้ให้ปุ๋ยให้ยาเลยนะครับไม่ได้ให้น้ำด้วย ฝักดีสุดของร่องนี้แล้วนะครับจะได้แค่นี้ ส่วนร่องนี้นะครับที่ว่าให้ปุ๋ยให้น้ำปกตินะครับดูฝักแตกต่างกันมากนะครับ เผลอเม็ดไม่ติดด้วยซ้ำดูแล้ว แกะดูเลยครับ ก็ติดอยู่นะมีเม็ดนะ โอเคครับผมวันนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละครับที่ว่ามาพูดมาคุยกันเนาะ ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตตอนที่มันอายุประมาณ70วันนะครับ นี่ยังไม่ถึง70วันเต็มนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะครับฝากติดตามให้ผมด้วยนะ กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับแค่นี้นะครับขออนุญาตปิดคลิปนะครับ